สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาอ่านภาษาไทยกัน เป็นคำบัญชีคำพื้นฐานภาษาไทย ฝึกอ่านง่ายๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่งกันนะคะ อ่านตามคุณครูเลยค่ะ กระดิ่ง กระดุม กระโดด กระต่าย กระถิน ก็ กัน กระเทียม อี กะละมัง กัด กับ กา กางเกง กาแฟ เก้า กำเนิด กำลังกิน กุ้ง กู เก๊ เก่ง เก็บ เกม ปู เกเร กระเบื้อง กระป๋อง กระเป๋า กระโปรง กระรอก กลัว เกลือ เก้าอี้ เกาะ เกิด เกี่ยว แก แก่ แกง ใกล้ ไก่ ไกล ขน ขยะ ขวา ขอ ขัง ขัน ขวด ขับ ข่า ค่า ข้าง ขาด เข้า เขียง เขียน ขาย ขาว ข้าว ขึ้น ขุด เข็ม เขา เขียว แข็ง แข่ง แขน ไข่ ไข้ คด ข้าว คน พ้น คบ ครัว ครู คว่ำ คอย ค่อย ค่ะ คะน้า คัด คั่ว ค้า คาง ค่ำ คำนับ คิด คิ้ว คืน คือ คุก คุย คู เค็ม เคย เคียว แค่ แคบ ใคร ค่า งาน งาม ง่าย เงาะ เงิน งืเงือก จน จบ จม จอก น้ำ จอด จอบ จะ จังหวะ จังหวัด จัด จับ จาก จ้าง จวง จาน จำ จำปี จิ้งจอก จิงโจ้ จึง จืด เจ็บ เจอ เจ้า เจาะ แจก แจง คลิปจบแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ